สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าไม่เช้าแล้วนะประมาณจะเจ็ดโมงนะคะมาพบกับแนวทาง หุ้นมัดรวมของแอดวันนี้นะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ ตัวเด่นแอดได้เก้าสี่ศูนย์แปดเจ็ดห้า เก้าสี่ศูนย์แปดเจ็ดห้า วิ่งรูดสี่กับเก้านะคะ วิ่งรูดสี่กับเก้าจะบินในตารางก็จะมีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ห้าห้าสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด หนึ่งสองสองหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ เบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองสอง ส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมี อ่าตัวเจาะก็จะมีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ ตัวเจาะของแอดเนาะ หรือใครจะบินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับบินดู จะเน้นเหมือนเดิมค่ะ เน้นวิ่งรูดสี่กับเก้านะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า